สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเสนองานที่ 10นะครับ มีอุปกรณ์ดังนี้ หนึ่ง ปรับคุณภาพลม สอง กระบอกสูบสองทาง สาม วาล์วควบคุมอัตราการไหลนะครับ สี่ วาล์วสี่สองทำงานด้วยมือกดนะครับ มาชมวิธีกันต่อเลยครับ หลักการทำงานนะครับเมื่อเราปล่อยลมไปนะครับ กระบอกสูบจะเคลื่อนที่ออกนะครับเมื่อเรากดกระบอกสูบจะเคลื่อนที่เข้านะครับเมื่อเราปรับตัวนี้นะครับ กระบอกสูบจะเคลื่อนที่ช้าเข้าช้าลงนะครับ เมื่อเราปล่อยกระบอกสูบจะเคลื่อนที่ออกเร็วนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ